มาส่งยิ้มอะไรให้แฟนชาวบ้านคะคุณพยาบาล
นุกไปพูดแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะก็นุกจะห่วงแฟนไม่ได้หรอ
ฉันเห็นนุกมันเดินไปกับหนุ่มออฟฟิศหล่อๆที่ไหนก็ไม่รู้อะ
ทำไมนุกถึงทำกับฉันแบบนี้วะ
แล้วแบบนี้จะเลิกกับผู้หญิงคนนั้นได้หรือยังหรือว่าจะอยู่เคี้ยวหญ้าต่อไป
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
มาส่งยิ้มอะไรให้แฟนชาวบ้านคะคุณพยาบาล
นุก กลับมาแล้วเหรอ
เข้าใจผิดแล้วค่ะ ฉันไม่ได้อะไรกับแฟนคุณนะ
ซื้อของเสร็จแล้วก็ออกไปสิยืนมองอะไร อย่าให้ฉันเห็นนะว่ามายุ่งกับแฟนชาวบ้านอีกอะ
นุกไปพูดแบบนั้นได้ยังไงอ่ะกิจกับคุณพยาบาลอ่ะไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
ทำไมอะก็นุกจะห่วงแฟนไม่ได้หรอ
แหมเมื่อก่อนไม่เห็นห่วงแบบนี้เลย
นกแต่ว่าจะไปซื้อของกับแป้งไง
ก็แป้งมันเรื่องมากอะดินุกชวนกินนู่นก็ไม่กินกินนี่ก็ไม่กินบอกว่าแพงอะนุกรำคาญก็เลยกลับมา
แล้วเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรมาละสิ
นุกรอไปกินพร้อมกิจดีกว่า
กินยังทำงานอยู่เลยอ่ะนุกไปกินก่อนก็ได้นะ
ก็ได้แต่นุกขอเงินเพิ่มได้ไหมอะจะลองไปชวนแป้งอีกทีแล้วเลี้ยงมันมันจะได้กินของแพงๆบ้าง
แหมตั้งแต่ถูกหวยเนี่ยกินของแพงทุกวันเลยนะ
อิจฉาเหรอที่ไม่มีทั้งเงินแล้วก็ไม่มีทั้งผัว
แล้วตอนเย็นก็รีบกลับมาด้วยล่ะ
ขอบคุณนะ
ไอ้กิจเมียแกนี่เปลี่ยนไปนะตั้งแต่ถูกรางวัลที่หนึ่งมันไม่อยู่ให้แกขายร้านแล้วหรือไง
ตอนเนี้ยนุกเห็นด้วยกับฉันทุกอย่างแล้วแหละ
ก็แง่แหละอย่างกับคนละคนเมื่อก่อนเห็นอยู่ให้แกมีแต่เมียใหม่
ทั้งหมด140 บาทครับ นี่ครับ
มองขนาดเนี้ยตามไปเลยไหม
หึงเหรอนุกที่กิจเขามองพยาบาลคนนั้นน่ะ
เปล่าฉันอยากให้มันตามไปเลยยิ่งดี
ก็แค่สงสัยอะเพราะไม่เคยเห็นหน้าเขา
นึกว่าอยากได้ฉันจะยุให้แกไปขอเบอร์เขา
แกไม่ห่วงแฟนแกหน่อยเหรอ
สภาพอย่างเงี้ยนะพยาบาลเขาไม่เอาหรอก เอาเงินมา2,000ดิเงินหมดแล้ว
แต่กีดเพิ่งให้นุกไปเองนะ
มีหน้าที่ให้ก็ให้ได้ไหมอย่าถามมากน่ารำคาญ มีอยู่แค่เนี้ยขายทั้งวันกำไรไม่ถึง100เลยมั้ง
ขายของมันก็ได้แค่นี้แหละกำไรก็แค่5 บาท10 บาท
ฉันถึงบอกไงว่าให้มันขายไปเถอะร้านเนี้ยขายไปก็ไม่รวยหรอก งบ
นี่ไม่คิดจะแข่งใส่เมียมันบ้างเหรอยอมมันอยู่ได้
ไม่เป็นไรหรอกนุกเขาก็ขี้บ่นแบบเนี้ยแหละ
ก็หงออยู่แบบนี้ไงเมียมันถึงได้กดหัวอยู่ทุกวัน
เอาหน้าช่างเถอะมา35 บาท อืม
ฉันขอด่าแกว่าโง่ได้ไหมแทนที่จะเลิกกับผู้หญิงแบบเนี้ยแล้วก็ไปหาเมียใหม่ดีกว่า
ใช่ครับผมถูกรางวัลที่หนึ่งและเมียของผมก็เปลี่ยนไป
อืมกิดเช็คได้เลย
ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างกับนุกเป็นคนละคนแบบที่บางนาว่าจริงๆ
ไอ้กิด
ไอ้ฟิวนี่ใครแอบคุยกับมันเหรอแล้วมันเป็นใคร
บอกแล้วไงว่าไม่ชอบไปทำอะไรแบบนี้นี่มันของส่วนตัวนะ
สงสัยมานานแล้วแอบคุยกับผู้ชายคนอื่นอยู่ใช่ไหม
นี่ไม่ไว้ใจกันใช่ปะเออฉันไปจากที่นี่ก็ได้
เดี๋ยวก่อนสินุกอย่าเพิ่งไป กิจขอโทษนะกิจจะไม่ยุ่งกับโทรศัพท์ของนุกอีกแล้วอ่ะ จากที่แตะต้องไม่ได้พูดจาไม่ดีกับผม แอบคุยกับคนอื่นไม่ให้ผมรู้
บอกแล้วว่าไม่มีอะไรจริงๆนุกอะรักแค่กิจคนเดียวนะ เงินให้
ก็หันมาพูดจาอ่อนหวานให้ผมเช็คมือถือและหึงหวงผมกับคนอื่นเอาอกเอาใจทุกอย่าง
เดี๋ยวนุกสั่งของที่กิจชอบไม่กินนะ
ใครๆก็บอกว่าผมโง่ ครับผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่
นี่นก ผัวแกเลี้ยงดีขนาดนี้ยังจะกลับไปหาฟิลอีกเหรอ
แกก็เงียบไปเถอะนะฉันให้เงินค่าปิดปากแกไปแล้วไม่ใช่หรอ
ทำไมแกทำแบบนี้กับกิจอ่ะ ถ้าเป็นคนอื่นอะนะเขาทิ้งแกไปนานแล้ว
ทำงานเหนื่อยไหมเนี่ย
นก ไปคบกับมันตอนไหนอะทำไมถึงทำแบบนี้
ก็เพราะเบื่อไงอยู่กับกิจไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นสักอย่าง
กลับมาหากิจเถอะนะนุกอยากได้อะไรอ่ะเดี๋ยวกิจจะหาให้ทุกอย่างเลย อยากให้กิจขายร้านเหรอกิจก็จะขายให้นุกอยากที่กิจไปเลยนะไม่มีใครรักนุกเท่ากิจอีกแล้ว
ไปกันเถอะค่ะ
ฮัลโหลครับ ใช่ครับ ผมซื้อเอง ฮะ ถูกรางวัลที่หนึ่ง
งั้นฉันไม่ยุ่งแล้วนะ
นก ไป
นั่นมันเมียเจ้าของร้านขายของชำนี่ แต่ช่างเถอะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา ขอโทษนะคะ มีอันนี้อีกอันนึงไหมคะ พอดีว่าฉันอยากได้อีกอันนึง
น่าจะหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นฉันเอาแค่นี้ก็ได้
ถ้าเกิดว่าคุณพยาบาลอยากได้เนี่ย เดี๋ยวรอบหน้าผมเก็บไว้ให้นะครับ อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
กิจฉันมีเรื่องจะคุยกับแกว่ะ
เรื่องอะไรวะ
ฉันเห็นนุกมันเดินไปกับหนุ่มออฟฟิศหล่อๆที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
หนุ่มออฟฟิศหล่อๆ หรือว่าคนนั้น
ถ้าแกไม่เชื่อถามคุณพยาบาลก็ได้ เขาก็เห็นเหมือนกัน
เรื่องนี้ฉันไม่ยุ่งดีกว่าค่ะ
หรือว่า จะเป็นคนที่ชื่อฟิลนั่น
ฉันไม่รู้อ่ะ แต่ดูแล้วสนิทกันมาก ก็น่าจะ
ไหนนุกบอกฉันว่าจะเลิกให้เด็ดขาดไง
อะไรวะ อยู่ดีๆก็เทกันแบบนี้เลยเหรอ
นุกจะกลับมาหากิจนะ นุกสัญญาว่านุกจะเลิกยุ่งกับผู้ชายคนอื่น นุกจะรักกิจคนเดียว
แต่เมื่อกี้ นุกยังจะไปกับผู้ชายคนนั้นอยู่เลยนะ
เปล่านะ นุกตั้งใจจะไปบอกกับเขาว่านุกกับเขาต้องเลิกกันน่ะ มันไม่มีอะไรจริงๆนะกิจ แล้วเราจะไปขึ้นเงินกันเมื่อไหร่ดีหรอ กิจซื้อลอตเตอรี่มากี่ใบอะ นุกว่าเราต้องรีบไปขึ้นเงินนะกิจ เพราะว่านุกจะได้ซื้อเสื้อผ้า ซื้อกระเป๋า ซื้อรองเท้าอีก กิจต้องให้นุกซื้อเยอะๆนะ แล้ว นุกว่าเราไปกินอาหารแพงๆกันดีไหม อาหารในห้างอ่ะ นุกอยากกิน
ฉันบอกหลายครั้งแล้วว่าแกมันน่ะโง่ อย่าคิดนะว่าที่นุกมันอยู่กับแกทุกวันเนี้ยไม่ใช่เพราะเรื่องเงิน
ทำไมนุกถึงทำกับฉันแบบนี้วะ
แล้วแบบเนี้ยจะเลิกกับผู้หญิงคนนั้นได้หรือยัง หรือว่าจะอยู่เคียวหญ้าต่อไป
ที่รัก ทำไมวันนี้ปิดร้านเร็วจังเลยคะ
นก ไปไหนมา
นุกก็ไปกับแป้งไง
มีคนเห็นว่านุกไปกับผู้ชายอีกคน มันจริงหรือเปล่า
แล้ว กิจไม่เชื่อใจนุกเหรอ
นุก กิจขอถามอะไรหน่อย แต่กิจจะให้นุกเลือก กิจถูกเลขชุดไม่ใช่ใบเดียว กิจไม่ได้มีแค่6 ล้านเหมือนที่บอกนุกตอนแรก นี่คือลอตเตอรี่อีกใบที่ยังไม่ได้ขึ้นเงิน กิจจะให้นุก ถ้านุกเลิกกับผู้ชายคนนั้น แล้วก็ผู้ชายทุกคน
ได้ นุกสัญญาว่านุกจะมีแค่กิจคนเดียว
ถ้านุกรับปากแล้วก็
ขอบคุณนะ ขอบใจนะสำหรับรางวัลที่หนึ่งอ่ะฉันไปขึ้นเงินเป็นชื่อฉันเรียบร้อยแล้ว
นี่นุกจะไปกับมันจริงเหรอ
กิจนี่แกเอาเงินให้มันไปเหรอทำไมทำแบบนี้วะ
ก็เพราะมันโง่ไงฉันคิดแล้วแหละว่าไม่มีใครโง่เท่ามันหรอก
ไหนบอกว่าถ้าได้เงินแล้วอ่ะจะเลิกกับผู้ชายคนอื่นไง
ก็เลิกแล้วไงเลิกกับแกอ่ะไอ้โง่ฉันเบื่อผู้ชายจืดชืดแบบแกเต็มทนแล้ว
ถ้านุกไปแล้วอ่ะ จะไม่กลัวกลับมาไม่ได้อีกเหรอ
นี่หนูพูดขนาดนี้แล้วแกยังไม่เลิกหวังอีกเหรอ
ตอนนี้ฉันได้เงินเกือบ6 ล้านแล้ว คนอย่างแกอ่ะมันไม่จำเป็นอีกต่อไป ไปเหอะฟิล
นี่ไอ้กิจแกโง่หรือเปล่าเนี่ยเอาเงิน6 ล้านไปให้มันไม่รู้จะด่าว่ายังไงแล้ว
มันจะได้พิสูจน์ใจคนไงไม่ดีเหรอฉันจะได้รู้ว่านุกไม่ได้รักฉัน
เงินตั้ง6 ล้านพิสูจน์ใจคนเนี่ยนะ
แกใช้คำผิดนะมักนา มันไม่ใช่คำว่าตั้ง มันก็แค่6 ล้านเองอะ
แกหมายความว่ายังไงวะกิจ
แกก็เราดูตอนต่อไปกันแล้วกัน
ขนาดถูกเมียหลอกมันยังยิ้มได้เลยสงสัยเป็นบ้าไปแล้วมั้ง